สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะเล่นไบนะครับผมในตำแหน่ง offlane นะเพื่อนๆเกมนี้ก็อยู่ใน rank Con ประมาณ8ดาวนะครับโอเคไปลุยกันเลยเนาะ ฝั่งตรงข้ามนี่โหซีซีค่อนข้างแน่นนะแต่เกมนี้ผมชนกับริปโป้นะไม่น่าจะยากขนาดนั้นเนาะสำหรับไบนะเพื่อนๆแต่เกมนี้เราฟาร์มไปก่อนเนาะสำหรับไบเนาะเล่นเป็นตำแหน่ง offlane นะครับรวยค่อนข้างช้าเนาะ แต่ทีมเราเคนหลุดนะครับ แต่ป่าเป็นมอทอสเนาะเพราะว่าทีมเราไม่เลือกไปเนาะ ก็เลยกดไม่น่าจะกดทันเลยได้มอทอสมา
Even though Edris is gone,
ต้นเกมก็ฟาร์มไปก่อน
still hear him.
อ๋อเขาหัวอาแจะไป แจ๊ะ แจ๊ะ แจ๊ะไป เขาเจ็บนะเขาเจ็บนะ แจ๊ะไป โหแล้ว GM แม่งดีนะแจก skin เช่าฟรี ต้นเกมก็ฟาร์มไปก่อนเนาะเฮ้ยแต่เราได้นี่วะโอเคสวยอยู่ ทิปโป้เข้ากลางนะ บ้าของข้ามเป็นลิงนะครับ
Beautiful sight is a world without war.
โหถ้าเกมนี้ผมได้เล่นนะบอกเลยว่าฟินจัดๆเล่นไบอัพ2นำนะครับผม ผมเกมนี้น่าจะออกเป็นรองเท้าต้าซีซีนะเพื่อนๆซีซีของข้ามมันแน่นเกินนะแน่นไป
You meet interesting people on a road adventure.
ริปโป้มา3ตัวนะตรงกลาง4เลยก็ว่าได้เนาะ โอ้โหยังโดนนะผมว่าเกินไป โอเคผม4แล้วนะครับ อ้าวเฮียฟิกเฉยเลยแล้วนะ
Can you accept such power?
เหมือนจะมีประเด็นกันเกิดขึ้นนะ บนล่าง
I fix what I see.
โอเคเหมือนเพื่อนรับบน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเนาะ อ้าวเรียบร้อยดิ เจ็บนะวัยรุ่น ลิเดียมาโป๊กสวยปะ เชียร์ออกก่อนเพื่อนๆโห ได้อยู่นะดีนะผมไม่ตายอ่ะ ได้มา1คิวนะครับผมกลับเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะล่วงเอาเนาะ เกมนี้ดูทรงผมต้องออกตัดเลือดไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะ ไปเดี๋ยวเราค่อยๆเล่นก่อนนะครับผม
I can still hear him.
ทรงมาค่อนข้างดีอยู่นะเอาจริง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กลางสองนะตอนนี้ลิปโป้กำลังขึ้นมาครับ เดี๋ยวเรารีบเคลียร์รีบนัว
Beautiful sight is a world without
เฮ้ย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 เวอร์เวอร์จริงอันนี้เวอร์จริง ไอ้เหี้ยตายเลย ใช่เวอร์จริงเพื่อนๆเวอร์จัด แต่เอลสู2 kill นะผมว่าเอลสูโอเคอยู่
ศัตรูหายไปแล้ว โจมตี
ฟาร์มไปก่อนนะต้นเกมเบาจะจัดนะสำหรับใบนะเดี๋ยวรอมีของนิดนึงนะทรงมาค่อนข้างดีนะ
Interesting people
ลิปโป้ค่อนข้างหนาเลยโอ้โหอองเท้าเกาะ ใจเย็นวัยรุ่น ไม่อยู่แล้วเหรอ เชื่อเอาอยู่อ่ะ ใจเย็นใจเย็นจะเล่นผมอย่างเดียวเลยนะวัยรุ่น แต่เรามีแท็บของเอลสูเนาะน่าจะไม่มีปัญหาอะไร สวยโอ้โหหนึ่งดอก ผมไม่รู้ว่าลิปโป้มีนี่หรือเปล่า
Can you accept such power?
โอเคค่อยๆเล่นก่อนนะครับผม ลิปโป้ค่อนข้างหนานะเอาจริง หนาเลยแหละผมว่า ไม่รู้ว่าเกมนี้ออกเท้าร้อนหรือเปล่านะ
Even though Etris is gone, I can still hear him.
โอเคได้อยู่นะค่อยๆเล่นก่อนนะครับ โอ้โหเยอะจัดนะข้างล่าง
You meet interesting people
โอเคผมได้ละ
adventure.
ได้นัวอยู่ได้นัวอยู่ ล่างไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ5 นาทีแล้วบวกกันน้อยมาก อุ้ยหนาจริงลิปโป้หนาจริงและแรงด้วยนะ อุ้ยแรงจริงนะ อ่องเท้าเกาะชิ้นเดียวหนาจัดๆเลยนะ
The most beautiful
ดูทรงแล้วน่าจะมูลาว่ะเกมเนี้ย
An enemy has been defeated.
มูลาก็ตอบโจทย์อยู่
Can you accept such
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตารางโดนเยอะอยู่นะ ตารางอาจจะแตกแล้วด้วยละประเด็น นี่เลียเข้ากลางเลยผมรับบนให้ก็ได้ น่าจะทันเดี๋ยว
ระวังพุ่มไม้
You can't outrun life.
อุ้ยดูดิดูดิแรงจัด เอาดิเอาดิสู้นะสู้นะเธอสู้นะ เคนมาว่ะต้องใส่ละผมว่าต้องนัวละ เฮ้ยมันหนีว่ะริปโป้หายนะแต่ผมมีแข่งอยู่ ริปโป้หายไม่แน่ใจไปไหนนะ
You meet interesting people on a rough adventure.
โอเคริปโป้กลับไปบ้านแล้วนะครับ ผมรีบเคลียร์รีบไปดีกว่า โอ้โหอเลสเตอร์มา โอ้โหแต่ก็แลกกันไปเนาะ
The most beautiful sight is a world without
ไหวหรือเปล่าในทีมเราเนี่ย อาการไม่ดีนะผมว่า แต่ล่างก็ใกล้จะแตกแล้วนะครับเดี๋ยวรับกลางนิดนึงเนาะ ริปโป้หายด้วยนะ
Fix what I see.
เคริปโป้ดาร์ก คือตอนนี้ผมทรงมาค่อนข้างดีอยู่ตังมา 4,600 แล้วถ้าได้ไหลใน teamfight นะเป็นอะไรที่ดีมาก
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
เกมมูลาผมมาละ
Even though Edris is gone, I can still hear him.
ได้ล่างวะ เชื่อจะตายเอานะ มาหน่อยได้ไหมเพื่อน
รวมตัว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เชื่อเพื่อนไม่มาเลยวะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แต่น่าเป็นนัวกลางมากนะถ้าผมได้ไหลอ่ะ โอ้แต่ลิงเข้า โอ้แต่ได้อยู่ โอ้ทิ้งบนแล้วเนี่ยผมไม่ไหววะ วัดเวทบนไม่ไหว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อีบนไม่แตกหรอ ไม่ใช่บนแตกโอ้ไม่น่าเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อุ้ยแต่ไม่รู้ว่ามันจับไปหรือยังนะผมคิดว่าเล่นได้อยู่ เคนเข้า
Fix what I see.
แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ก็ช่างแม่งมันอย่าไปล่างนิดนึง ตอนนี้ลิงหายด้วยนะครับไม่รู้ไปไหน
Most beautiful sight is a world without war.
อุ้ยโชกแรงมาก โอ้บนโดนหนักจัด โอ้โหสวยอยู่ โอ้โหเอาละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บนก็ไม่น่าจะแตก ผมว่าน่าจะไหวอยู่ หาช็อตเล่นไม่ได้เลยว่าเราอะ เฮ้ยจะปล่อยกลางดิไปรุ่น เอาละลิโป้เอาละลิโป้เริ่มเอาละ ผมว่ามีตัดเลือดก็ไม่น่าไหววะ โอ้ยต้องฟิกเลยวะพี่แกแรงจัดเลยวะ ต้องออกเนาะไม่งั้นไม่ไหวโดนหนักไปนะครับ ไหวไหมวัยรุ่น กลางสาม ได้อยู่เนาะ โอเคได้อยู่นะเพื่อนๆหมดเลย ไหลสามหัวตึงๆไป พี่โป้มา เอลสูบเอากลางได้นะเอาจริง เฮ้ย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 เอาแล้วนะ เชี่ยแรงจัดเพื่อนๆ โอ้ยแต่ของข้ามตามหมดเลย โอเคได้มาหนึ่ง เวทบูเลย หาจังหวะไหลนะผมน่าจะไหลได้เยอะอยู่ เพราะผมขึ้นเป็นดาบแดงเลยก็ได้นะเอาจริง จริงๆเกมนี้ท่าหล่อนไม่ต้องออกก็ได้นะ ฝั่งตรงข้ามเลือดแค่หมื่นเองที่เหลือก็บางหมดเนาะ โอ้แต่มอทอสโดนอ่ะเอ้ยมอทอสรับเยอะจัดเลย ผู้ชมเมื่อกี้น่าเล่นมากนะเอาจริงผมว่า เต็มดอกว่ะ โป้อยู่ล่าง โอ้ถ้าโดนหอกนี้จบเลยเนี่ย ลิปโป้อยู่ล่างนะ รับล่างนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะโดนเนาะ เฮ้ยทัสลิมจะโดนหรือเปล่า อ๋อโดนมาหนึ่ง โอ้โห ไม่ได้ว่ะแต่ได้ไปอยู่ สวย แต่เสียล่างนะเมื่อกี้ผมโดนตันนะ เสียดายมากนะครับ โป๊กได้ปะปุ๊บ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 อุ้ยเอาวาริโป้ไม่มีตัดเลือดปะเนี่ย โป๊ก สวยโอ้โหลิเลียสวยจัดนะครับ โหถึงว่านะ ไม่มีตัดเลือดนะลิเลียแต่ว่าเน้นแรงก็เกือบเบิร์ดไม่ตายเนาะ น่าจะได้บนหรือเปล่าแต่น่าจะจบไม่ได้นะครับ ผมว่าไปเอา dark ได้นะเอาจริงอะ เกมเนี้ยไบร์ทเล่นยากนะฝั่งข้ามมีเป็นลัมเบอร์กับทางของอลิสเตอร์เนาะเล่นยากอยู่นะเกมนี้ จริงๆเกมนี้ไม่ต้องออกทารอนก็ได้เนี่ยพูดถึงอะ ทารอนไม่ได้ดีขนาดนั้นนะผมว่า
I fix what I see.
สวยอยู่ หาจังหวะเล่นก่อนนะครับ ไอ้เคียต้องออกเลย อ้าวสลบเลย เฮ้ยผมเสียฟิกโง่เกินว่ะเอาจริงอันนี้พูดตรง เชื่อรับเมดก่อนเมดโดนหนักเกิน โอเคได้อยู่โอ้โหเรียบร้อย รูปคมๆเลยนะช็อตนี้
You meet interesting people on a
เหลือใครอ่ะพี่ลิงเหรอ เราจบได้เนี่ยเอาจริง โดนด้วยนะ เรียบร้อยจบเลยนะครับ โอเคครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับไบค์นะครับในตำแหน่ง offlane นะเพื่อนๆโหเกมนี้ก็เกือบแย่เหมือนกันนะ ทีมเราเลือกตัวกันแบบแปลกๆนะแต่ก็เล่นกันได้นะครับผม ก็ไบค์ก็เป็นที่หนึ่งตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแรงนะครับถ้ามีของเราแต่แอบเล่นยากไปนิดนึงนะเอาง่ายคือตัวมันกากอ่ะ ก็ต้องดู comp ด้วยนะครับแต่ โดยรวมแล้วทีมเราเล่นดีด้วยนะฝั่งข้ามไม่ได้ตึงขนาดนั้นนะไบค์ก็เลยเล่นได้นะเกมนี้ โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับไบค์นะครับผมในตำแหน่ง offlane นะเพื่อนๆถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย